กราบสวัสดีพี่ๆเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ วันที่หกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็ได้มาแวะ เยี่ยมชมด่านของสวบางบัวทองนะครับเยอะนะฮะ ช่วงนี้กำลังตั้งด่านนะครับเราเราเราเข้ามาดูกันว่าในการตั้งด่านของเขาว่า เป็นไปเป็นตามระบบ ระเบียบของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่านะครับ ลองแวะดูนะฮะอันนี้คือกำลังตั้งด่านนะครับเจ้าที่กำลังทำงานอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับ เอ๊ะมากับป๋าสมุทรนะครับวันนี้เดินทางมา ว่าเรา แวะเยี่ยมชมนะครับด่านของสปอบางบัวทองนะครับเส้นนี้เส้น ของบางบัวทองนะครับฝั่งฝั่งขวามือผมนี่คือว่าเป็นเส้นสายน้อยนะครับสายน้อยแล้วส่วนด้านซ้ายที่จะเลี้ยวเข้าไปนี่คือเป็นด่านของอ่าอ่าตลาดบางบัวทองนะครับ นะ เราแวะเข้าดูนะครับว่าเป็นไปตามระบบระเบียบของที่ อ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาหรือไม่หรือเปล่าครับ นี่นะฮะนี่คือ นี่กำลังนี่นะครับ นี่ฮะ นี่ มีรถที่สัญจรมาครับด้านนี้จะออกอ่าไปทาง อยุธยานะครับ อยุธยาอ่านวนครเส้นนี้นะครับแต่ส่วนเส้นนี้คือทางเข้าจะเข้ามุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนะครับ เราแวะเข้าไปดูนะครับเราไม่ได้มากีดขวาง การปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเราแค่มาแวะเยี่ยมชมนะครับอันนี้คือ ที่จะเลี้ยวเข้าตลาดบางบัวทองนะครับเส้นนี้ เข้าตลาดบางบัวทองอันนี้คือสะพาน ไทรน้อยนะครับนี่คือข้าม ข้ามสะพาน เข้าดูนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ไปเป็นได้ไปไปตามระบบระเบียบที่อ่าออกมาหรือไม่อันนี้นะฮะป้ายด้านหน้าผมคือป้าย บอกระยะ ในการเข้าไปในจุดตรวจนะครับเป็นของสปอบางบัวทองนะฮะนี่คือระยะทาง หนึ่งร้อยเมตรนะครับก่อนที่จะเข้าไป จุดตรวจนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมนะพี่สวัสดีครับ เราเราแวะเข้ามาดูนะครับแวะเข้าเยี่ยมชมดูการปฏิบัติหน้าที่ของท่านว่าไปเป็นไปตามระเบียบระบบระเบียบของท่านหรือไม่อันนี้นะฮะนี่คือป้ายอันนี้เป็นแยกนะครับ นี่คือแยก แยกเข้าไปตลาดบางบัวทองนะฮะแล้วก็ด้านบนนี่คือสะพานไซน้อยนะครับไซน้อยนู่นฝั่งนู้นเป็นโลไต โลตัสนะครับโลตัส ตอนนี้ครับไซนู้นที่ไป อ่าไซน้อยนะครับไซน้อย นี่ฮะมี รถติดขัดนะครับช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับอ่าผมยังไม่เห็นป้าย อ่าที่ว่า อันนี้ฮะไม่มีป้ายร้องเรียนป้ายอะไรไม่มีนะครับบริเวณนี้ ไม่มีนะมีป้ายนี่ป้ายเดียวนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือป้ายนะครับ นี่คือของสสภ.บางบัวทองนะครับนี่การปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะฮะ มีหนึ่งท่านสองท่านสามท่านสี่ท่านนะครับ ผมไม่ได้มาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ แวะเข้าเยี่ยมชมนะครับ นะครับ ไม่มีป้ายนะครับไม่มีป้ายครับ ไม่มีป้าย บอกบอกนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ มีแค่นี้นะครับป้าย เดี๋ยว นี่นะฮะเดี๋ยวท่านเดี๋ยวครับ
นี่มาเลย
ครับ
มา
อะไรครับ ทำไมพี่ ทำไมครับ แต่พี่คุยกับเขาเลยครับคุยกับเขาเลยคุยกับเขาเลยครับ
ก็ได้ไม่เป็นไรเรา
อันนี้ไม่มีป้ายนะฮะ ป้ายที่ระบบระเบียบกฎของมีการป้ายบอกนะฮะบอกว่า นี่คือจุดตรวจอะไรหรือป้ายร้องเรียนไม่มีนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีนะครับมีแค่นี้นะครับอันนี้ อันนี้ทางแยกนะครับแยกที่จะเข้าไปตลาดบางบัวทองนะฮะ นี่ครับตั้งตรงแยกนะฮะ ผมแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ไม่ได้กีดขวางการจราจรแต่อย่างใดนะครับ อันนี้นะฮะผมอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของท่านอันนี้ไม่มีนะครับ ฮะ
เข้าสู่เจ้าที่ทำงาน
เอาไม่เข้าครับไม่เข้า
เออเอาเดี๋ยวยังไงก็เราแค่ดูช่วยโปรโมทของท่านเราก็พอแล้ว
อ่า
อ่า
น้องโปรโมทนี้ช่วยโปรโมท
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนายเขาจะมาตรวจด่านพี่ด้วยก็
อ่าผมผม
ตรงไหนที่ว่านี่บอกมาเลยเดี๋ยวพี่จะปรับปรุงให้มันมัน
มา
อันนี้ผม
เรียบร้อย
ขอขออนุญาตสอบถามนะพี่อันนี้ป้ายที่ว่าจะร้องเรียนอยู่ไหนครับ
ครับ
เดี๋ยวก็เดินเข้าไปดูได้ตรงนี้เข้าไปดูได้เนี่ยเข้าไปดูได้แต่ว่าตรงนั้นเข้าไปได้
การปฏิบัติหน้าที่อันนี้ อันนี้
อ่ามีบีเนี่ย พบ แจ้งมีเบอร์แจ้งเรียบร้อยนะครับ
อ๋ออันนี้เบอร์
นะ
ผู้บังคับการ
อ่าผู้บังคับการหรือบุคคลซึ่งท่านมอบหมาย
เข้าไปดูได้ตรงนี้ได้เข้าไปเลยไม่เป็นปัญหาอันนี้ไม่ผิดพวกเราไม่ผิด
อ่าซึ่งหรือท่านมอบหมายจะเป็นผู้กำกับ นี่เบอร์ผมหัวหน้าด่านเบอร์โรงพักนะครับ
อันนี้ผมมาแวะเยี่ยมชมนะพี่นะ
อ่าได้ได้ได้
เยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของว่า
ได้ครับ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 
ของของสบางบัวทองเพราะผมก็อยู่เขตนี้บางบัวทอง
อ่าได้ครับได้ครับ
แต่ครั้นี้ที่มาตั้งเสร็จปั๊บเลยมาดูว่าการระบบระเบียบที่เขาตั้งมาเนี่ยเป็นไปตามที่ระบบที่เขาออกมาหรือเปล่า
ถูกต้องครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ตั้งเขาใช้ระบบ ที พี ซี ซี
ครับ
นะครับเราสามารถเช็คได้เลยว่าตอนนี้ อ่าด่านตรวจเรานี่ตั้งอยู่ตรงไหน
อาจารย์ ท่านนี่พูดดีมากครับ
ครับผมไม่ไม่ผมอธิบายให้น้องเข้าใจนะพอเราอยู่เราเป็นมิตรกับประชาชนอยู่แล้วครับ
ครับครับ ครับผม
นะขอบคุณครับ
ครับครับถ้าผมไม่มี ข้อที่สงสัยอะไรผมจะเข้าไปถามนะครับ
ถามได้ครับถามได้ครับ
ครับได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เป็นระบบที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
ครับผม
นะครับ
ได้เดี๋ยวขออนุญาตเยี่ยมชมก่อนนะครับ
ครับผม อ่าเยี่ยมชมได้ครับแต่แต่ขออนุญาตที่ที่ตรงนั้นไม่ได้นะครับเราเป็นพื้นที่ปฏิบัติการพื้นที่ทำงาน
ครับครับ อ๋อ ตรงนี้คือว่า
พื้นที่ทำงานครับนะครับ
อ๋อได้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 
นะครับเหมือนเหมือนที่พี่พี่สมุทรบอกนะครับ
ครับ
เราก็มีตรงทำตามที
แป๊บเดียวเข้ามาดูเพียบเลยโอ้
่ตลก็กำหนดมา
ครับผม
เดี๋ยวอันอัน
อ่าอ่าดูนะครับท่าน
ก็พี่มีปัญหาเดี๋ยวไปบอกเบอร์เขาหน่อย เพราะว่าทีมทนายทีมทนายทีมอัยการดูอยู่
ครับ อ๋อ
บอกเบอร์เดี๋ยวเขาจะเอาเบอร์
สวัสดีครับอ่า
นี่นี่เบอร์นี้เบอร์นี้นี่นี่นี่ไปนี่ครับไปนี่ครับ
ดูนี่คือป้ายนะครับ ไปนะฮะ
ไปนี่ครับ
อันนี้ป้ายของเขาครับ
นี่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 ไปครับ
นี่ป้ายของสภ. บางบัวทองนะ จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ครับผู้ควบคุม
นี่ครับควบคุมครับผมโอเคครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ทุจริตแจ้งเบอร์นี้ครับนี่เบอร์เบอร์เรื่องพักครับ
โอเคครับ อ๋อนี่ครับชัดเจนนะครับอันนี้ชัดเจน
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เราใช้แสงไฟนี้
อันนี้ชัดเจนนะครับ
นี่ก็ที่พี่บุตรบอกเขียนไว้นะ
เออ
นี่นะ
นี่นี่ไอ้ลูกนี่นี่นี่เอาเบอร์นี้เบอร์นี้สำคัญที่สุด
นี่คือป้ายนะครับ
อ่าเขียนได้ครับที่พี่บอก
ป้ายศูนย์สองนะครับแจ้งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับเบอร์ศูนย์สองไอศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับนี่นะฮะป้ายของเขา
อ่านี่หรือเบอร์เบอร์ซึ่งท่านผู้บังคับการมอบหมายนะครับ
ครับผม
อ่าเบอร์ท่านผู้การหรือท่านผู้บังคับการมอบหมายเป็นเบอร์นี้นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็นี่เบอร์เจ้าหน้าที่
อ๋อ
นะครับนะ
วันนี้มีผู้เจ้าที่มาปฏิบัติหน้าที่บันกี่นายครับ
อ่าสิบสองนาย
สิบสองนายอ๋อ
นะครับ นะครับก็มีผมเป็นหัวหน้าด่าน
อ๋อโอ้พี่พูดดีมากครับ
นะครับ
ตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาครั้ง
อะไรนะ
ตั้งตั้งกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าสองทุ่ม
อันนี้ เราเข้ามาแวะเยี่ยมชมนะว่าเป็นแบบไหนบ้างครับผมไม่ได้ได้อ่านนะครับ นี่นะฮะ นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะครับในการเข้ามาจุดตรวจ นี่นะครับ เราเข้ามาแวะเยี่ยมชมนะครับอของสสภ.บางบัวทองนะครับ ที่ตั้งจุดตรวจ วัดแอลกอฮอล์นะฮะ นี่คือป้ายนะฮะ นี่คือป้ายครับป้าย
ท่านผู้การ
นี่ครับ
พอพอเข้าใจ แต่ด่านนี้ต้องต้องผมเป็นหัวหน้าด่านครับ
วินัยจราจรประจำจุด
อ่าที่ อ่าท่าน ผู้คุมไอ้ผู้ดูแลนะครับได้เข้ามาคุยกับอ่าพี่ป๋าสมุทรนะฮะ อันนี้เขตบริเวณการทำงานของเขานะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นแยกนะครับเป็นสาร เป็นแยกที่กลับรถของอ่า อ่าที่จะเข้าไปบางบัวทองนะฮะ หรือเข้าไปตลาดบางบัวทองหรือเข้าไปอ่า อ่าโรงพยาบาลบางบัวทองนะฮะเส้นนี้ไอ้นะครับตรงแยกเลยนะครับ อันนี้เขามีกล้องนะครับ อันนี้กล้องหนึ่งตัว นี่กล้องท่านนะครับ นี่ครับมีกล้องหนึ่งตัวชัดเจนนะครับ
ไม่ไม่นี่เรามีกล้องเรียบร้อยอ่าอ่าน้องมายืนดูตรงนี้เออใจเย็น
ครับผม ครับ อ๋อไม่เป็นไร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 ครับไม่เป็นไร
ไม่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 เป็นไรมาดิ มาที่กับพี่ไม่เป็นไรปะล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ตรงตรงตรงโน้นไม่มีกล้องเข้าก่อนเข้าเลยเหรอหรือมี
มาพวกกันไม่มีปัญหา อะไรนะ
อันนี้มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวกล้องซี
ก็มีตัวครับตัวเดียว
ซีทีวี
นี่ครับนี่
พอดีค่าให้ ในการตรวจสอบนะฮะ
มันมีมีมันมีเด็ก
โอ้นั่นคือ
เนี่ยมีเจ้าที่มาสองนายครับอยู่บริเวณนี้นะตรงโค้งพอดีนะฮะ นี่นะครับสองท่านนะครับสองท่าน เห็นนะครับ เราไม่ได้มากีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะฮะคือเราเข้ามาแวะเยี่ยมชมนะครับ ว่าไปเป็นไปเอไปเป็นตามระบบระเบียบของสำนักงานของเอตำรวจแห่งชาติหรือเปล่าที่ท่านออกมาในการตั้งตั้งด่านนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี นี่นะฮะนี่อันนี้เป็นโค้งนะครับ นี่เดี๋ยวกลับมาปั๊บปั๊บ พอปั๊บนี่เลยเจอสองท่านนี้นะครับสองท่านนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ นะครับ เนี่ย ตรงโค้งตรงแยกเนี่ยผมว่าไม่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 สมควรที่จะ อ่าตั้งนะฮะเนี่ยตรงที่กลับรถเนี่ยครับเนี่ย ที่กลับรถของบางบัวทองเนี่ยนะครับดูนะฮะ นะครับ เนี่ยฮะ
เนี่ยมาดิมาดิกล้องได้เลยน้อง
<laughs> ผมไม่เข้าไปพี่ผมไม่เข้าไป
มาดิไม่เป็นไรเราพวกกัน
ไม่ ผมไม่ผมไม่เข้าไป
มาพวกกันแหม
ไม่ไม่ผมไม่เข้าไป
มาดิ
ผมไม่เข้าไปบริเวณนั้นนะ
ไม่ใช่กล้องมันเห็นได้แล้วนี่นะ
อ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้วไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรไม่ต้องหันมองอะไรพี่ไม่ต้องหันมองผม
ไม่เป็นไรนี่มาดิมาดิพี่เราพวกกันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะให้ผมเข้ากล้องอย่างเดียวครับผมไม่เข้าครับ <laughs> จะให้ผมเข้ากล้องผมไม่เข้าครับ ผมแค่แวะมาเยี่ยมชมแล้วไม่ได้ขัดขวางอะไรประการใดนะครับ นี่นะอันนี้จุดที่ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะฮะ นี่นะครับ มี ตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับบริเวณนี้เลยนะครับ นะฮะท่านหันมาท่านมาหาผมนะครับ นี่ ครับ นี่ครับกล้อง นะฮะ นะครับนี่ของสภ.บางบัวทองนะครับในจุดวัดแอลกอฮอล์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้นี่คือป้ายของเขานะครับไปดูป้ายอีกทีนะครับ ก่อนที่จะเข้าด่านนะครับ เราไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่ตำรวจนะครับถ้าเจ้าที่ตำรวจทำถูกก็ขอให้ท่านทำไปนะครับเราแค่มา นำเสนอให้ ประชาชนได้รู้ได้รับทราบในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับไม่ได้มี อย่างอื่นประการใดนะครับ นี่นะครับ นี่คือของสภ.บางบัวทองนะครับนี่คือป้าย นี่คือป้ายนะครับ นี่คือป้ายนะฮะ มีป้ายครับพี่มีป้าย เห็นนะครับ นี่ทางโค้งนะฮะนี่คือทางโค้ง โค้งที่จะเข้ามานะฮะ มีป้ายเดียวนะครับ นี่แล้ว แล้วที่ท่านที่ที่ขี่เข้ามานะครับจะเข้าไปทางด่านด่านนี้นะฮะนี่ครับ จะเข้าไปทันทีเลย เห็นนะฮะ นี่คือป้ายเขาครับ อยู่ทางโค้งพอดีเลยครับ โค้งทางโค้งดีเห็นไหมครับท่านเห็นไหม โค้งเข้าไปเลยเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เราแค่มานำเสนอนะฮะในการตั้งด่านของท่านว่าถูกต้องหรือไม่ ก็ คอมเมนต์แบบสุภาพด้วยนะครับบางครั้งก็เราเข้ามาเราไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่ตำรวจนะครับก็เราแค่มาเยี่ยมชมและดูการปฏิบัติหน้าที่ของท่านว่าถูกต้องตามระเบียบของท่านหรือไม่ถ้าท่านทำถูกต้องขอให้ท่านทำไปนะครับ ท่านไม่ต้อง มาแบบว่ายังไงครับ อยากเข้าใจกันนะครับเข้าใจกัน นี่นะฮะ มีตำรวจหลายนายที่เข้ามา เนี่ยครับ เนี่ย อ่าถ้าท่านใดยังไม่รู้นะครับตรงนี้คือทางแยก ทางแยกอ่าเขาเรียกไทรน้อยนะครับสะพานไทรน้อยตรงนี้เป็นอ่า โลตัสนะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นอ่าเข้าไปทาง ไอ้ตลาดบางบัวทองแล้วก็โรงพยาบาลบางบัวทองนะครับที่เข้าไปทางเส้นนี้นะฮะ อยู่ตรงบ้านเอื้ออาทรครับใกล้ๆบ้านเอื้ออาทรเลยครับ เนี่ย อ่าเราเข้าดูนะครับ นี่คือรถเจ้าที่ครับ ที่กำลังจอดอยู่ อันนี้ป๋าสมุทรก็คุยกับ ผู้คุมผู้คุมด่านนะฮะ ครับ เราจะไม่เข้าไปยุ่งในบริเวณนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ขออนุญาตเอ่อปิด ไลฟ์สดก่อนนะครับเพื่อ เราแค่มาแวะเยี่ยมชมเอ่อ ของสวบางบัวทองนะครับ ในอ่าที่ตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ เรายังไม่เห็นนะในการ
มาที่ใกล้ๆมาน้องมา
วัดวัดแอลกอฮอล์ ครับเดี๋ยวคุยเดี๋ยวขอไลฟ์สดครับเดี๋ยวคุยไปคุยครับ ฮะ
สงสัยถามพี่
ได้ครับได้ได้
สงสัยน้องถามพี่พี่จะได้ชี้แจงน้องไม่ต้องเดินไลฟ์หรอกน้องบอกพี่เลยว่าพี่ครับผมสงสัยตรงนี้ตรงนี้ผมชี้แจงไม่ได้เดี๋ยวพี่หมดช่วยคุยเพราะผมคุยกับแกตลอด
ได้ครับได้ ได้ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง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 สงสัยอะไรนะเดี๋ยวเขาเขามาคุยเพราะว่าโรงพักบางบัวทองกับผมมาอยู่ใกล้กันเลย
เออ
ครับอยู่ใกล้กันเลยเพราะว่าตำรวจ
เออ อะไรนะไม่ถูกกัน
ฮะ
หรือว่ายังไง
ใกล้กันเลย
ใกล้กันคือ
ครับพี่สุทนพี่รู้จักพี่สุทนไหม
ใครนะ
พี่สุทน
สุทน
ครับได้พี่สุทนก็รู้จักผม
เออไม่ไม่คือเรามีอะไรเราเรา
ครับผม
เราก็ได้ประสานมันจะได้เป็นแนวทางเดียวกัน
ครับ
ถูกไหมครับ
เราตัวประชาชนเองเนาะ
น้องสงสัยอ่าน้องสงสัยน้องก็ถามพี่ว่าอ่าพี่อย่างนี้พี่ก็อธิบายฟัง ว่าสาเหตุที่เรามาตั้งเนี่ยตอนนี้มันใช้ระบบแบบใหม่
ครับ
ไอ้ ที พี ซี ซี เนี่ยมันสามารถผู้กำกับสามารถเช็คได้หมดเลย
ครับ
ว่าตอนนี้พี่ตั้งด่านอยู่ตรงนี้นะกำลังกี่นาย
ครับ
เอ่อเลิกตอนไหนเริ่มตั้งตอนไหนเลิกตอนไหนอุปกรณ์กล้อง
รู้สึกว่าท่านจะพูดดีนะครับพูดดีกับประชาชนที่เข้ามาสอบถามเพราะว่า
อ้าวแล้วทำไมอ่ะพูดดีก็ไม่ได้
พูด เพราะบางบางท่านบางท่านที่เราจะเข้าไปคุยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีกิริยาท่าทางหรือวาจาที่การพูด
อ๋อ
การพูดของเราเนี่ยมันจะ ทำให้ให้ตำรวจบางท่านบางนายอาจจะมีอารมณ์แต่ท่านนี้เขา
ถ้าเรารู้ปัญหา การป่าที่เอาชี้หน้ามาเลยผมยิงออกไวมาก
ก็คุยดีครับพยายามอธิบายให้ประชาชนที่เข้ามาไลฟ์สดในด่านให้ให้รับรู้ให้รับทราบเพราะว่าตัวท่านเองก็พยายามที่ จะ ชี้แจง ในการตั้งด่านใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยว่าวิธีการระบบระเบียบว่าในการตั้งด่านเป็นแบบไหนอะไรยังไงถ้าสงสัยสามารถถามท่านได้ถามท่านได้เลย
ถามได้ครับถามได้ครับ
ครับ อ่าตอนนี้ผมก็แวะชมนะฮะ
นี่นี่บอกพวกคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
อ่าคนที่เป็นเห็ดหมาจะเข้ามานะครับเพราะว่าผมมาเขาแวะเยี่ยมเยี่ยมชมนะครับผมไม่ได้ มีอย่างอื่นประการใดนะฮะขออนุญาตนะฮะ
เทปเทป เทปเทปมาคืออะไรวะ ฮะ
<laughs> มันไม่ใช่คุณว่า
อะไร
ขออนุญาตนะครับ ท่านคงยังไม่สงสัยสงสัยว่าเห็นหมาคืออะไรนะฮะ <laughs> โอเคนะครับโอเค ขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะครับครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมเล็กโพออกนะครับบางบัวทองครับสวัสดีครับทุกท่าน
อ๋อไม่เป็นไรก็ไม่บอกเลย ไม่บอกได้เลย